สวัสดีครับผมพบกับช่องแชมชนะอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวงาน YU-DO นะครับ YU-DO เซนไคเจอร์นะครับเป็นชุดที่สองนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วก็รีวิวไปแล้วนะ ตัวทูไคเซอร์นะครับ เจ้านี่นั่นเองนะทูไคเซอร์นะครับ พร้อมกับเกราะของเขาก็คือชินเคนฟอร์มและก็โอฟอร์มนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวที่เหลือเนาะก็คงเดี๋ยวมาไล่ดูกันเลยนะครับ ก็เป็นเบอร์หนึ่งชื่อว่าซูเปอร์เซนไคเซอร์กล่อง A นะครับซูเปอร์เซนไคเซอร์กล่อง B ซูเปอร์ทูไคเซอร์เกราะนะครับ เป็นตัวเกราะอย่างเดียวจะไม่มีตัวเนาะนี่ตัวจะอยู่ในกล่องเบอร์น่าจะเบอร์สามนะครับ แล้วก็เป็นเบเป็นลูกกระจอกของฝั่งตัวร้ายเนาะแล้วก็สเตซีซ่ากับ Zenkai red นะครับ Zenkai red ก็คือเซนไคเซอร์ก็จะหัวหน้าเขาเป็นสีขาวนะครับ เจ้าเซนไคเซอร์เนาะนี่นะครับ แต่ว่ามีหัวหน้าที่แท้จริงก็คือเซนไคเรสแต่ว่าจะเป็นหัวหน้าที่แท้จริงหรือเปล่าต้องไปดูกันในช่องการ์ตูนคลับนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีฉายตอนที่เขาออกมาหรือยังเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูรอบกล่องก่อนนะนี่นะครับ ก็คือตามนี้เลยนะ หน้ากล่องด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ด้านบนก็จะเป็นตัวรูปของแต่ละคนนะครับ ด้านหลังเป็น line up เขาเนาะนี่นะมีให้ดูหมดเลยว่าแล้วก็บอกว่าสูง สิบเอ็ด เซนจุดขยับ ยี่สิบ จุดใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ถูกนะอ่านไม่ผิดนะเออ นี่นะครับ line up เขาเนาะเกาะเขา ใครยังไม่ได้ดูชุดนี้นะครับ ไปดูได้มุมนี้เลยมุมขวานี่นะครับแล้วก็จะมีตัวต่างๆเนาะโอเค เดี๋ยวแกะด้านในดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ムーディーブルース。
และนี่ก็จะเป็นของที่อยู่ในกล่องทั้งหมดนะครับ ทั้งหกกล่องนะครับ ก็จะมีของที่สำคัญที่สุดเนาะตามชื่อผลิตภัณฑ์นะครับ ชื่อว่า Candy Toy ก็คือ Candy นะครับรามูเนะนั่นเอง เอาจริงๆมันอร่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเซนไคเจอร์มันฉายก็สามปีแล้ว นี่น่าจะกินไม่ได้แล้วนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ทิ้งนะครับ มาดูถุงแรกกันนะครับ Super Zenkaiser นะครับ จะมีให้เขาประกอบมาแล้วนะอันเนี้ย ก็เหลือแค่สติกเกอร์นะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ถุงเบอร์หนึ่ง โอเค เบอร์สองส่วนขานะครับ เมื่อกี้ส่วนบนนี่ส่วนล่างเนาะ มาพร้อมกับเกียร์ทลิงเกอร์ที่มีตัว ตัวนี้ด้วยนะ เรียกอะไรไม่รู้อะ <laughs> แล้วก็สว่านเขานะครับ อาวุธเขาอืม อันนี้ กล่องที่สามเป็นส่วนเกราะนะครับของทูไคซ่านั่นเอง สติกเกอร์เยอะมากๆ สี่นะครับ เจ้าเบเจ้ากิกินั่นเอง ตัวกีเนาะแต่อุ้ยขาหลุดอะพัดมีลงสีมาให้ไหมลืมดูเลย อ่านี้มีลงสีมาให้นะครับ ลงสีมาให้หัวไม่มี ส่วนขาไม่มีนะครับ มีแยกชิ้นดำกับเทา เอ๊ะอ๋อเป็นลงสีครับ อันนี้เป็นชิ้นเทานะครับ ลงสีดำ ส่วนบนล่ะ นี่ลงสีมาให้ เออแคนดี้ทอยลงสีมาให้ด้วย เพิ่งรู้นะเนี่ย นึกว่าเป็นแบบพวกตัวแพงๆอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวหลังรุ่นใหม่ๆเนาะ โอเค นี่ต่อมานะครับ Stacaesar เป็นตัวสีดำลงสีม่วงมาให้นะครับ นะ ตัวนี้มีผ้าพันคอด้วย เท่อยู่นะครับ นี่ เห็นเขาว่าตัวนี้หายากสุดนะครับ แบบว่าคนเขาต้องการไม่ใช่หายาก คนต้องการมากที่สุด ในเซตนี้แล้วก็ Zenkai red อืม ลงสีทองที่อกมาให้ กับที่เขานะครับ สติกเกอร์ เพียบเลย แล้วก็มีปืนอันนี้เขามีปืนแบบพิเศษมาให้นะนี่นะ มีเลเซอร์ด้วย แล้วก็เป็นชิ้นแดงครับ โอเคเดี๋ยวผมแปะสติกเกอร์เสร็จแล้วมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ครับ และผมก็แปะสติกเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้แปะทุกชิ้นนะครับสติกเกอร์บางชิ้นผมก็เอาปากกาสีเงินมาขีดด้วยเนาะปากกาสีทองอะไรเงี้ยมาขีดเพราะไม่อยากให้มันเป็นสติกเกอร์ทั้งตัวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันก็สวยครับ แต่ว่ามันก็ดูแปลกๆเนาะเนี่ยครับเหมือนให้ดูเซนไคเซอร์นะครับ พอเป็นสติกเกอร์ทั้งตัวมันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับ มันจะเป็นรอยยับรอยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าผมมีปากกาสีทองพอดีด้วยก็เลยเอามาขีดๆเนาะเนี่ยครับ อย่างตรงนี้ด้านหน้าเป็นเขาลงสีมาให้ครับ ด้านหลังเป็นสติกเกอร์เนี่ยมันก็ หลุดลุ่ยนะครับ ขยับเล่นไม่กี่ที ของเซนไคเรสผมก็เลยเอาปากกาสีทองขีดมันซะเลย โอเคมาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกก็คือเซนไคเรสนะครับ ที่ให้ดูตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันโมเดลกับเซนไคเซอร์เลยนะ เหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่คนละสีกับสติกเกอร์ไม่เหมือนกันแค่นั้นเนาะให้ดูนะครับ จุดขยับจะเหมือนกันหมดเลยนะนี่ครับงอได้แบบนี้ ทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะเดี๋ยวให้ดูจุดขยับเพิ่มนะครับ แขนจะงอได้เก้าสิบองศาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หัวไหล่ ดึงได้นะครับ ดึงเพื่อให้มันแบบกอดอกอะไรอย่างเงี้ยได้องศามากขึ้นเนาะ แล้วก็หัวนะครับ หมุนได้รอบเลย อันนี้ผมเอาสีขาวทานะ เดี๋ยวแก้ทีหลังนะ เพราะว่าเขาไม่ลงสีขาวตรงนี้มาให้อ่ะทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยเอาทินเนอร์ลบแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาลงสีใหม่เนาะโอเค เนี่ยตรงนี้ยังลงสีมาให้เลยผ้าคลุมข้างหลัง เป็นสีขาวนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ลงให้ เออสติกเกอร์ก็ไม่ให้เลยนะตรงเนี้ยแปลกมาก โอเค ตัวนี้ชิ้นเข่าเขาก็ลงสีมาให้นะครับ อันนี้ผมเอาปากกาสีเทา ขีดนะ ตรงกลางปากกับกลางหน้าอกนี่นะ ชิ้นตาเป็นสติกเกอร์นะครับ สวยดี หัวเป็นเลขสี่สิบห้า นี่ก็ลงสีมาให้นะครับ สีทอง สีทอง นี่ผมเอาปากกาสีทองขีดเอานะ จะเห็นว่ามีรอยเลอะอยู่ นี่นะครับ สีทองแขนเหมือนกันเนาะ ขานะครับ จะเป็นงอได้ประมาณนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ข้อเท้าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ถือว่างอได้เยอะนะครับ พอๆกับโชโดซูเปอร์ เออ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ก็ตัวนี้วัสดุจะไม่แข็งแรงเท่า หรือว่าตัวนี้ตัวนี้รู้สึกว่าฝั่ง YU-DO มันจะแข็งกว่านะครับ แบบมันดู มันดูน่าจะแตกง่ายกว่า ความรู้สึกนะ อืม นี่หมุนได้นะครับ ต้นขา ฮึบ อืม ด้านหลังก็โล่งๆเลยนะครับ สติกเกอร์เข็มขัด จะเห็นว่ามันเป็นรอยของเซนไคเลสเอ้ยเซนไคเซอร์หมดเลยนะ แต่แค่มันไม่มีสติกเกอร์นะครับ เพราะมันโมเดลกันเลยนี่นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีอาวุธมาให้นะครับ แล้วก็จะมีมือกำมาให้ด้วยนะ มือกำแบบทั่วไป แล้วก็จะมีปืนเขานะครับ เกียร์ทริงเกอร์เนาะ พร้อมกับเลเซอร์นะครับ สวยมาก แล้วก็เนี่ยจุดตัด เพราะว่ามันเป็นมันเป็นพลาสติกที่เขาฉีดมา มันเป็น panel มันเป็นสีแดงนะครับ แล้วเขาลงสีขาวมาให้ มันก็เลยเป็นอย่างนี้แปลกๆ แทนที่จะเอาสีขาวฉีดมาเลย เออ แปลกดีครับอันนี้ ตัวเลเซอร์ก็ลงสีมาให้นะครับ เป็นแบบเพชรๆนิดนึง แล้วก็รอบนี้เกียร์ทริงเกอร์นะครับ เป็นพลาสติกสีแดงฉีดขึ้นรูปมาเนาะ รอบก่อนเป็นสีขาวนะครับ นี่นะให้ดูกับของเซนไคเซอร์ มันก็จะแปลกๆหน่อยเนาะ พอมันเป็นสีขาว ทางที่ปืนมันเป็นสีแดงนะ เออ รอบนี้ก็เป็นสีแดงมาให้เลย แต่ว่ามีเลเซอร์ ถอดไม่ได้ด้วยนะ ดูตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อมานะครับซูเปอร์เซนไคเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์เลยนะ เป็นหุ่นยนต์เลยแหละ ตัวนี้ก็ถือว่าจุดขยับโอเคนะครับ เท่ด้วย ก็มีอาวุธมาให้ แต่ว่าเป็นอาวุธแบบประหยัดงบนะ นี่นะ กลวงโบเลยด้านนี้ ด้านนี้ ดีไซน์มาเต็มที่สวยเลยครับ แต่กลวงโบนะอีกด้านหนึ่ง หัวเขาก็ลงสีมาให้นะครับ หัวกับหน้าอกนะ จะมีสติกเกอร์ตรงชิ้นตานะครับ ตานี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะสติกเกอร์เหมือนกันหรือเปล่า เขาจะลงสีทองมาให้กับสีดำเนาะ เออ ตรงนี้ก็สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ แล้วก็ด้านหลังหัวก็สติกเกอร์นะครับ นี่นะ เพราะจริงๆมันเป็นชิ้นเทานะครับ มีอาวุธมาให้นะครับ เป็นเหมือนปืนเขาเนาะ จริงๆมันติดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่เจาะรูมาให้ ก็เลยต้องมาติดอยู่นี่ ก็แปลกดี ตัวนี้ก็ถ้าในในหนังเขาจะแปลงร่างเป็นตัว วี เร็กซ์ ได้นะครับ ตัวเอ้ยไม่ใช่ตัว วี เร็กซ์ ตัวแบบไดโนเสาร์กับยานรบนะครับ แต่นี้จะแปลงไม่ได้เนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็ลงสีมาให้ อันนี้ผมพ่นเคลียร์ด้านไปก่อนนะ ลืมบอกว่าตัวนี้ผมพ่นเคลียร์ด้านไปทั้งตัวเลย สีมันก็จะด้านนิดนึง แปลกๆ สวยดีครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ของดากอนซีซ่าเนาะ ใช่ไหม ของจูเรนเจอร์สีเขียว ผมยังไม่ได้ดูจูเรนเจอร์นะครับ แก๊งการ์ตูนเอามาฉายแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ดูเลย รอให้มันลงจบก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเกียร์ทริงเกอร์มาให้นะครับ พร้อมกับเซนไตเกียร์ นี่นะครับ เกียร์ทริงเกอร์ติดกับเซนไตเกียร์ที่เอาไว้แปลงร่างเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับ จุดขยับนะครับ นี่ขางอได้แบบนี้เลยนะ งอมาด้านหน้าได้ด้วย อึ๊บเขาก็ลงสีดำมาให้นะครับ บางจุด บางจุดก็เป็นสติกเกอร์นะ บอกไว้ก่อนอย่างเงี้ย สติกเกอร์ สีเทา <laughs> ทำไมไม่ เออ มันแปลกดีครับ นี่งอได้อย่างนี้เลยนะครับ เท้าหมุนได้อย่างนี้นะ หมุนรอบเลย งอได้อย่างนี้เลย ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขยับได้อิสระค่อนข้างเยอะนะครับ ขางอได้อย่างนี้เลยก็มีอาวุธมาให้นะครับ แต่มันจะติด มันจะน่ารำคาญหน่อยนะครับเนี่ย เพราะมันติดหัวไหล่นะ โยกไปโยกมามันก็ติดแทนที่มันจะอยู่ที่หลังเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะเอาสว่านมือคว้านดูนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำดีไหม <laughs> โอเค นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ Super Zenkaiser ต่อมาครับ Super Twokaizer นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใช้เซนไตเกียร์เหมือนกันเนาะที่เอามาติดกับเกียร์ดาริงเกอร์นะครับ นี่นะ เขาจะมีเกียร์ดาริงเกอร์มาให้ด้วย เป็นสติกเกอร์ทั้งชิ้นเลยฉีดสีแดงมา ตัวนี้เหมือนจะ base มาจากดากอนซีซ่าเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะมาจาก วี เล็ก นะครับ วี เล็ก ในเรื่อง Time Ranger ส่วนตัวนู้นจาก Zyuranger นะครับ เป็นไดโนเสาร์เหมือนกัน แต่ Time Ranger ผมดูแล้วผมชอบอยู่นะ สนุก เนื้อเรื่องค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่มาทั้งตัวพร้อมกับ Twokaizer นะครับ มันจะเป็นแค่ส่วนหัวนี่นะ มาใช่ไหมเกาะหน้าเกาะหลังเกาะไหล่เกาะไหล่แค่นี้นะครับ ก็จะมีส่วนหน้านี่นะ ส่วนตรงหน้าอกเขาทำสีมาให้นะครับ เป็นทาสีดำพ่นสีเทานะครับ แล้วก็คางสีแดงเนาะที่ทำมาให้นะครับ แล้วก็ผมพ่นเคลียร์ด้านไปนะ ก็สวยดีมั้ง แล้วนี้ก็เป็นชิ้นสีแดงนะครับ แปะติ๊กเกอร์ด้านหน้า ด้านหลังนี่ก็สติ๊กเกอร์นะครับ มันก็มีผ้าคลุมมาให้ จุดขยับจะเหมือนทูไคเซอร์ปกติเลยนะ ไม่มีอะไรแปลกใหม่เหมือนเดิม ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้มาดูตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อมาครับ Stacaesar นะครับ คนแปลงร่างก็ชื่อ Stacy เนาะ ตัวนี้สติกเกอร์เยอะมากๆนะครับ เยอะแบบว่าเยอะเยอะมหาศาลตัวนี้ แต่ตัวนี้ชิ้นหัวเขาลงสีมาให้นะครับเงยให้ดูชิ้นหัวนะเขาลงสีดำเอ้ยสีสีแดงมาให้ตรงตานะครับ แล้วก็เส้นสีขาวนี่นะเขาขีดมาให้นะ ถ้าผมขีดเองน่าจะเละนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาพ่นมาเป็นด้านๆนะ ผมเอาเคลียร์เงาพ่นไป ฝั่งนี้มันก็จะเงา ฝั่งนี้มันก็จะด้าน เพราะว่าสเปรย์ผมหมด <laughs> มันหมดพอดีที่หัวตัวนี้เลยนะครับ น่าเสียดายมากเนี่ย ไม่งั้นเงาทั้งหัวนี่สวยเลย ตอนนี้ก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวว่าจะซื้อ airbrush แหละ โอเค เอามาดูใส่หัวก่อน ตอนนี้มีผ้าพันคอมาให้นะครับ ขยับได้สามมิติอย่างนี้นะ บนล่างซ้ายขวา ถือว่าโอเคเลย ชิ้นสีแดงทั้งตัวนี้เป็นสติกเกอร์หมดเลยนะครับ นี่สติกเกอร์ สติกเกอร์ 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 แต่ตัวนี้เป็นของตัวที่แบบว่า เอ้ย คุ้มนะครับ มีทั้งผ้าพันคอ แล้วก็สติกเกอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดีไซน์สวยด้วยไม่ไม่โดนย้อมไปกับตัวอื่นเนาะ เส้นสีขาวเนี่ย เส้นสีเทาเนี่ยครับ อันนี้ผมเอาปากกาเมจิกขีดนะ ปากกาสีเทาขีดไว้ นี่นะครับ นี่ก็ขีดลากสีเทาไว้หมดเลย ยกเว้นตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ จริงเขามีสติกเกอร์มาให้นะครับ แต่ว่ามันไม่ทั่วตัว ผมก็เลยตัดปัญหาเอาปากกาขีดซะเลย ในด้านหลังผมก็ลงสีเทาเพิ่มนิดนึง อะไรอย่างงี้ นี่เป็นสติกเกอร์นะครับ จะเห็นว่าติดไม่เท่ากัน พวกชิ้นแดงเนี่ยครับ สติกเกอร์หมดเลย ก็เอาอาร์คไนท์ตัดเอาเนาะ นี่นะครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ จุดขยับจะเหมือนกันหมดเลยนะ อย่างที่ผมบอกนะ ขยับได้เหมือนกันหมดเลยทุกตัวนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นสติกเกอร์สีม่วงมานะ น่าเสียดายนะครับ น่าจะให้มาอีกสักนิดนึง ขามันเลยดูแปลกๆนี่นะครับ แบบด้านหน้าก็เออสีเต็มอยู่นะ แต่ด้านหลังเอาเป็นตรงนี้เป็นสีดำซะงั้น ก็มีผ้าพันคอเนาะ โอเค จะประมาณนี้นะครับ ให้ดูหน้าใกล้ๆ แต่ผมว่าสวยนะเซตเนี้ยหาซื้อยากด้วยนะครับไม่เหมือนกับเซนไคเซอร์ห้าตัวแรกนะครับจะหาง่ายนะเซตสองนี่เป็นอะไรที่แบบว่าหายากมากตามหาพลิกแผ่นดินตัวนี้นะครับต่อมาเป็นตัวตัวเบนะครับตัวกี้ของเรื่องเนาะชื่อคูดักน่าจะคูดักนะไม่ก็คูดักกุประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวสีเทา plain plain เลยนะแล้วก็เป็นสติกเกอร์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 นะครับผมเอาเพนไลน์หยอดเนาะก็จะเห็นว่าเช็ดไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าจะเช็ดแบบว่าไม่ได้ออกให้ออกหมดนะผมจะทำให้มันเหมือนแบบ weathering ที่มันที่มันเวลาแบบสู้รบแล้วมันเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะโมเข้าไปครับจริงๆก็คือเช็ดออกไม่หมดเพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับตัวนี้เขาจะมีมือแบมาให้นะครับนี่นะมือแบแล้วก็มือกำพร้อมอาวุธนะครับมีอาวุธมาให้ด้วยตัวนี้อาวุธใหญ่ด้วยนะตัวนี้ก็คุ้มนะครับรู้สึกว่าเออให้มีอาวุธแบบแถมลงสีเหลืองมาให้ด้วยนะอาวุธตรงเนี้ยเอ้ยโอเคเลยหน้าก็เป็นสติกเกอร์นะครับให้ดูใกล้ๆ ถือว่าจัดท่าจัดทางได้โอเคนะครับสำหรับ YU-DO ชุดนี้นะจะมีปัญหาหน่อยสำหรับผมนะก็คือหัวเนี่ยมันเงยได้แค่เนี้ยเนี่ยมันเงยทุกตัวมันเงยได้แบบน้อยแล้วก็หมุนเวลาหมุนเนี่ยกลัวมันจะหักมากนะครับทุกทุกตัวเลย ยกเว้นซูเปอร์เซนไคเซอร์นะครับ นะ เป็นท่าบินแบบอุลตร้าแมนอ๋อแล้วก็ข้อเท้าเท้านะครับเนี่ยเวลางอมากๆมันจะหลุดออกจากกัน ยังไม่ทันพูดเลยมันจะงอได้แค่นี้ครับนี่ แต่เกิดด้านข้างเนี่ยได้แบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงาน YU-DO เซนไคเจอร์ชุดที่สองนะครับก็คือชุดแรกเนาะจะเป็นห้าตัวแรกนะครับแล้วก็ชุดชุดที่สองก็จะมีเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างหลายตัวเลยนะ จริงๆมันไม่ได้มีแค่ห้าตัวนี้นะครับก็จะมี ทู Kaiser ที่รีวิวไปแล้วเนาะกับชุดที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับสองตัวนี้นะครับก็อยู่ในชุดที่สองเหมือนกันแต่ว่าผมแยกกันเนาะเพราะว่าตัวละครมันเยอะมากๆนะครับถ้าอยู่คลิปเดียวน่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงผมอยากให้มันนานเกินเนาะโอเคสำหรับผมนะครับชุดนี้และทั้งชุดหนึ่งชุดสองผมชอบมากทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเกือบครบนะครับขาดแค่ตัวร้ายเนาะแต่ว่าตัวร้ายนั้นจะเป็นมันอยู่ในชุดพิเศษนะครับผมไม่ได้ซื้อเนาะมันแพงเกินสำหรับผมว่าราคามันสูงไปหน่อยสำหรับ YU-DO นะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันลดราคาหรืออะไรเดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ดูเนาะโอเคชุดนี้ก็สวยนะครับขยับดีทุกตัวเลยผมชอบมากก็คือเจ้าสองตัวนี้นะครับตัวร้ายสองตัวเจ้าคูดาคุนะครับกับสเตซีซ่านะครับที่ขยับให้แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกเนาะเขามีปืนให้ด้วยนะส่วนตัวนี้นะครับมันมีมือแบบแปลกๆก็คือมือแบงเนี่ยมันโพสท่าได้หลากหลายดีนะครับผมก็เลยตั้งจัดท่าเป็นเหมือนกับปล่อยแสงอัลตร้าแมนเนาะเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆไว้เดี๋ยวรอบหน้ามีคลิปอะไรต่อก็มาดูกันนะครับไม่แน่ใจว่า เอส เอ็ม พี Dairanger จะเข้าแล้วหรือยังเนาะถ้าเข้าแล้วเดี๋ยวมาอาจจะเป็นคลิปต่อไปหรืออาจจะอีก สองสาม คลิปอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะรีวิวอะไรเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อ ของเท่าไหร่นะครับโอเควันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ